สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันวิมลมัจฉาชมก็ได้ นายกปิยนาถได้นำทีมมาเพื่อจะมาได้รับฟังการที่เปิดโครงการนะคะ ครอบครัวอุปการะนะคะ ในฐานะที่ว่าถ้าในขณะนี้ กรมสงเคราะห์ใช่ไหมคะ
กรมส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการนี่แหละค่ะพี่เปลี่ยนชื่อแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะกรมส่งเสริมตรงนี้เขาอะมีนโยบายที่ว่าให้ครอบครัวที่ไม่มีที่พึ่งหรือว่าครอบครัวที่ ยากไร้แล้วถ้าในชุมชนหรือว่าในครอบครัวที่พอมองเห็นและช่วยเหลือเขาได้ รับอุปการะ ก็จะมีค่าตอบแทนโดยที่ว่าถ้าเราไปยื่นใช่ไหมคะ เราไปยื่นบอกว่าเราดูแลผู้พิการอยู่
ค่ะ
ก็เขาจะให้งบประมาณให้เราดูแลผู้พิการ ในที่เขาขาดที่พึ่งพานะคะก็ไม่เกินปีละ 60,000 บาทค่ะ
ค่ะ
ก็ตรงนี้ก็ดีใจนะคะที่ดิฉันได้เข้ามากับนายกเพื่อได้มารับรู้ได้เห็นช่องทางอื่นๆที่เราจะช่วยกัน เสริมสร้างกับกลุ่มผู้พิการที่เขาที่ลำบากมากๆถ้าเราเป็นผู้หนึ่งที่เราช่วยกันใช่ไหมคะนายก
ค่ะแต่เขาก็จะมีหลักเกณฑ์นะพี่นะเดี๋ยวเรารอเกณฑ์มันคลอดออกมาจะได้รู้รายละเอียดกันนะคะ
ถ้าเราเป็น ค่ะว่า ค่ะ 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 ถ้าเราช่วยเหลือกันเราก็ยังได้นะคะได้บุญด้วยแล้วยังได้สิ่งที่ว่าเราไม่ได้เข้าเนื้อเรา เราช่วยเขาได้จริงจังนะคะเพราะผู้พิการตอนนี้ก็มีมากขึ้นที่ยังขาดการดูแล และไม่ทั่วถึงใช่ไหมคะนายก่ค่ะ
ใชๆแล้วก็สถานสงเคราะห์ของรัฐบาลอาจจะรับภาระไม่ไหว
ค่ะ ค่ะ
ก็เลย บอกให้ประชาชน นะคะคนในชุมชนต่างๆเนี่ย เข้ามาช่วย
ค่ะ
ในการสมทบภาระค่าใช้จ่าย
ค่ะ
เวลา
ค่ะ
ทักษะในการดูแลเหล่านี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นช่องทางเราอยากจะช่วยเขาจริงจังอาจจะมีผู้ใจบุญที่มีเงินที่เยอะๆแล้วเขาช่วยเราสนับสนุนเราก็ส่งต่อมอบทุนมอบอะไรให้คือเราต้องเป็นสะพานบุญ ช่วยกันนะคะในฐานะที่เราก็เป็นหนึ่งที่เราอยากเข้ามาช่วยเหลือใช่ไหมคะนายก
ค่ะพี่
<laughs> ค่ะก็
พอดีของพี่แจ๊ดก็จะมี โครงการขยะออมทรัพย์นะคะก็จะมาต่อยอดรวมกัน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ กำลังทันสมัยนำเทรนด์โลกพอดีเลย
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง เรื่องของขยะเนี่ย มันจะตรงกับจริต LD อยู่บางคนเลยนะคะเพราะมัน
ค่ะ
งานมันไม่ยากมันแค่คัดว่าใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตรงนี้เราสามารถนะคะพอเราทำจากตรงขยะขึ้นมาเราเห็นขยะสิ่งไหนที่ เด็กในกลุ่มที่เขาพิการต่างๆเนี่ยถ้าเขาเข้ามาเขาได้มาเห็นว่าเอ้ยทำเป็นอาชีพเสริมให้กับเขาได้ เราก็จะช่วยส่งเสริมตรงนั้นนะคะจะช่วยทำสิ่งที่อย่างเราอาจจะทำสบู่ ล้างมือสบู่ล้างหน้าในอนาคตเรา ก็คือเราก็จะได้ให้เด็กกลุ่มผู้พิการเนี่ย เขามีรายได้เสริมขึ้นมาอีกทางหนึ่งหรือเก็บขยะคัดแยกขึ้นมาก็เป็นเงินที่เขาจะได้รับ ต่อสิ่งตรงนี้ด้วยที่เราต้องทิ้งกันอยู่แล้วนะคะค่ะก็เป็นช่องทาง
ค่ะ ตอนนี้ก็มีนักวิชาการมาช่วย
ค่ะ
กลุ่มขยะออมทรัพย์
ค่ะค่ะ
เพื่อที่จะได้ดูความละเอียดละออในเรื่องของการคัดขยะมากขึ้นแล้วก็
ค่ะ
มีเรื่องของการรับซื้อด้วยนะคะ
ค่ะเราก็จะมีกลุ่มตลาดที่เราที่จะจัดตั้งขึ้นเป็นตลาดนัด รีไซเคิลขึ้นมาเดือนหนึ่งเราอาจจะเก็บสัก2รอบก็ได้หรือว่ารอบเดียวเราก็จะ ชักชวนกันเข้ามาเป็นกลุ่มพอเป็นกลุ่มแต่ละ ชุมชนอาจจะมี5บ้าน10บ้านที่เขาเข้าใจคัดแยกขยะแม้กระทั่งกล่องนม ถุงพลาสติกที่เหลือใช้เราเก็บจัดให้เป็นระเบียบแล้วก็เราสามารถส่งขายได้ชั่งกิโลเนี่ย จะได้ราคาดีด้วยค่ะแล้วก็กล่องนมเนี่ยเขาจะเอาไปทำหลังคานะคะหลังคากับพื้นปูนเหมือนพื้นปูนเลยค่ะ ทำพื้นปาเก้ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆตรงเนี้ยจะเป็นช่องทางให้เด็กที่เขามองไม่เห็นว่าเขาจะทำงานอะไรในอนาคต แต่เป็นอาชีพให้เขาได้ในอนาคตเขาจะได้พึ่งพาตัวเองได้ในอนาคตอะค่ะ ค่ะ
ทำได้ทุกบ้าน
ค่ะทุกบ้านทุกครอบครัวขยะเปียกขยะแห้งเราสามารถทำได้กันหมดเลย
ค่ะ
สร้างอาชีพให้ได้หมดขยะเปียกเราทำเป็นปุ๋ยหมักเคมีชีวภาพนะคะเป็นปุ๋ยต้นไม้เป็นปุ๋ยหรือว่าในครัวเรือนทำให้ชักโครกต่างๆที่อุดตันเนี่ย เราจะมีชีวภาพเนี่ยพอเราชะล้างลงไปเนี่ยเขาจะ คือเหมือนทำให้ท่อน้ำจะไม่อุดตันนะคะ
ค่ะวันนี้นำเสนอแค่นี้ก่อนนะคะ
ค่ะขอบคุณมากเลย
เดี๋ยวโอกาสหน้าพี่แจ๊สจะมาเล่า ความคืบหน้าแล้วก็ ทางสมาคมจะจัดกิจกรรมต่างๆ ปรากฏไว้ใน Facebook นะคะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะค่ะขอบคุณท่านนายกด้วยค่ะค่ะ
ติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณพี่แจ๊สค่ะ